คลิปนี้จะมาเปิดราคาค่าซ่อม Canon RP นะครับ ก็คือที่เปลี่ยนม่านชัตเตอร์ไปนะครับ ซึ่งมีอาการเหมือนคลิปที่ผมลงไว้แบบนี้เลยครับ
อ้าว ไม่หายนะครับ ก็ขึ้น Error ยี่สิบ เหมือนเดิมนะฮะ ลองใส่แบตอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะเปิดกล้องเนาะ อ่า เหมือนเดิมเลยครับ ก็น่าจะขึ้น Error ยี่สิบ เหมือนเดิมนี่ฮะ
ก็เป็นไปตามคลิปนะครับ ก็ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่อะไรแล้วก็ไม่หายนะครับ สุดท้ายก็ต้องส่งเข้าศูนย์ซ่อมนะครับ ซึ่งที่เปลี่ยนมาก็เป็นอะไหล่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ก็เป็นอะไหล่ชุดม่านชัตเตอร์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีอะไหล่เก่าคืนมาให้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งเขาจะไม่คืนนะครับ ซึ่งค่ายไหนก็ไม่บอกแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรหัสอะไหล่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือ ซี วาย แปด หกศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เอาไป search ในเน็ตได้ คราวนี้มาดูในใบเสนอราคาเนาะ ผมก็ยังแปลกใจอยู่นะครับว่าในใบเสนอราคาเขาเขียนว่าเป็น ซี วาย สาม หนึ่งแปดหกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ซึ่งมันคนละรหัสกับที่เปลี่ยนเนาะนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเขียนค่าอะไหล่มา เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสืบค้นกันในเน็ตดูว่าราคาเป็นยังไง ก็อะไหล่ตัวนี้ที่ศูนย์เสนอมานะครับ ซี วาย สาม นะครับ หนึ่งแปดหกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เห็นมีอยู่ใน Lazada นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าใน Lazada มันกี่บาทเนาะ อ่า นี่ครับ ใน Lazada ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ด บาทเนาะ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ด บาทเนาะนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ทางศูนย์เสนอนะครับ ซึ่งทางศูนย์เสนอมา เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาถูกกว่าที่สั่งเองเนาะ อ่า แล้วก็พอไปดูในเว็บ AliExpress นะครับ ก็เป็นรหัสเดียวกันนะครับ เป็นรหัสเดียวกันเลย แต่ว่าราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท แต่สังเกตว่านะครับ มันมีแค่กรอบนอก มันไม่มีตัวม่านชัตเตอร์แบบแบบอะไหล่ตัวนี้นะครับ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเกิดจะเอาตัวม่านด้วยราคามันก็น่าจะตามนั้นนะครับ ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ หรือบางร้านขายเป็นหมื่นนะครับ จากนั้นผมลองเอาอะไหล่อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งที่เป็นเบอร์ที่ทางศูนย์คืนมาที่เปลี่ยนเข้าไปในกล้องตัวนี้ให้ผมนะครับ มันจะเป็น ซี วาย แปด นะครับ หกศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เอาไปลอง search ใน Google ดูนะครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ พอ search ใน Google ปรากฏว่า โอ้โห ตัวนี้แพงนะครับ เฉพาะค่าอะไหล่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ ใช้กับ Canon RP นะครับ หรือว่าใช้กับ Canon R8 นะครับ ก็ถือว่าโอ้แพงเลย ดังนั้นนะครับ ราคาค่าอะไหล่จากศูนย์ Canon ไทยนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ คราวนี้มาดูว่าพอมีค่าอะไหล่ตัวนี้แล้วนะครับ มีค่าอะไรอีกนะครับ มันจะมีค่าซ่อมนะครับ ค่าซ่อมเปิดเครื่องนะครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ต้องเอาสองราคานี้มารวมกัน แล้วก็บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมสรุปให้แล้วเป็นแบบนี้ครับ ผมสรุปง่ายๆนะครับ ค่าซ่อมเปลี่ยนนะครับ อาการ Error ยี่สิบ นะครับ Canon RP หรือ R8 นะครับ ก็ค่าอะไหล่ที่บอกเนาะ ทางศูนย์คิดมา เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท ค่าซ่อม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คิด แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดร้อยสิบ สองจุดแปดหนึ่ง บาทเนาะรวมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับจะเป็น หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง บาทอ่าก็ประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องของศูนย์นะครับกล้องของศูนย์ทางศูนย์จะมีส่วนลดให้นะครับ นี่ศูนย์เขาจะลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่าซ่อมจริงๆรวมค่าอะไหล่นะครับรวมทั้งค่าแรงรวมทั้งค่าแวตนะครับจะออกมาจบอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เก้า บาทนะครับอ่าเอากลมๆก็ประมาณประมาณ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการซ่อมอาการ Error ยี่สิบ หายเลยโดยการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ทางศูนย์คืนมาให้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเทียบให้เห็นชัดๆนะครับว่าการซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนเองกับการส่งซ่อมศูนย์และเป็นกล้องศูนย์นะครับก็เห็นว่าราคามันถูกกว่าเยอะเลยนะครับดังนั้นถ้าใครมีอาการนี้ก็ลองพิจารณาดูว่าจะเอาไปซ่อมเอง ซื้อเองซ่อมเองหรือว่าเอาไปซ่อมศูนย์นะครับเพราะว่าแต่ถ้าใครที่เป็นกล้องที่ไม่ได้ประกันศูนย์นะครับอันนี้ก็จะแรงหน่อยนะครับก็อาจจะไปลองไปดูประกันนอกนะครับว่าว่าเขาคิดค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับซึ่งผมก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนให้เราจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวกล้องที่ศูนย์คืนมาเนี่ยค่อนข้างเนียบเลยนะครับเขาถอดอะไรยังไงนะครับผมก็เอะใจว่าเขาขันน็อตเราสักตัวไหมนะครับเดี๋ยวเราจะลองส่องไปพร้อมๆกันว่าไอหัวน็อตเนี่ยมันมีร่องรอยการขันออกหรือเปล่าเพราะมันมันเนียบมากเลยนะครับเหมือนไม่ได้ขันอะไรออกเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับตัวน็อตฐานกล้องต่างๆก็ดูโหมันเนียบจังเลยดูเหมือนไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรเลยนะครับเดี๋ยวลอง ถ้าเปิดไฟเข้าไปสักหน่อยนะครับอ่าเห็นไหมพอเปิดไฟมันจะเริ่มเห็นมีรอยบิ่นนะครับมีรอยบิ่นของตัวหัวสกรูนิดนึงนะครับแสดงว่ามันมีการขันออกมาจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ชัดขึ้นเดี๋ยวผมใช้ กล้องส่องพระตัวนี้เดี๋ยวลองส่องให้ดูว่าเออมันมีรอยบิ่นจริงๆซึ่งกล้องที่เป็นกล้องใหม่นะครับผมซื้อมาไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะครับก็เดี๋ยวลองส่องดูไปพร้อมๆกันครับ อ่ะนี่ครับถ้าเกิดว่าลองดูหัวน็อตดีๆเห็นไหมครับก็จะมีรอยรอยถลอกนะครับเป็นสีของโลหะเงินๆอยู่นะครับแปลว่าก็คือมีการเปิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นดูครับ อ่ะอีกจุดหนึ่งอยู่ข้างๆเนาะนะครับถ้าดูเผินๆก็ดูเหมือนแบบเหมือนน็อตใหม่เอี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวเอา แว่นขยายส่องดูนะครับ เห็นไหมฮะ คือหัวน็อตมีหัวน็อตสกรูมีการบิ่นนะครับคือแปลว่ามีการเปิดเครื่องจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นลองดู ลองดูจุดข้างบนบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ จะได้คลายข้อสงสัยว่าเขาเปลี่ยนอะไรให้เราจริงหรือเปล่านะครับ ข้างบนนี่ครับอ่ะอันนี้พอตาเปล่าพอมองเห็นเล็กๆนะครับพอมองเห็นเล็กๆว่ามีการบิ่นเดี๋ยวลองส่องดูเพื่อความชัวร์ อ่าโอเคอันนี้ชัดเจนเลยครับ หัวน็อตมีรอยบิ่นแล้วนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าทางศูนย์ Canon นะครับก็มีการรื้อเปิดเครื่องจริงๆนะครับโดยการเปลี่ยนชุดม่านชัตเตอร์ตัวนี้ให้มาเราใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ให้นะกันครับเอามาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ